Nitecore discontinued model is very old flashlight นะครับ ตัวนี้เป็น Nitecore รุ่นอะไรไม่รู้นะครับ เก่ามาก เป็นกล่องกระดาษสีดำ โลโก้ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะสมัยนั้นนะครับ น่าจะยังรวมกับ JetBeam อยู่เลยนะครับ ข้างกล่องไม่มีรายละเอียดอะไรเลย ผมซื้อตัวนี้มาจากเว็บไซต์นะครับออนไลน์ ซึ่งก็เป็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เขาน่าจะมีไฟฉายตัวนี้อยู่ หรือไม่ก็เป็นเหมาตู้มานะครับ เหมาซื้อมา ราคาเต็มก็เป็นพันนะครับ แต่ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ถึงนะครับ ราคาถูกกว่านั้นเยอะเลย ตัวไฟฉายมาในกล่องมีโฟมกันกระแทก แล้วก็จะมีลักษณะตัว body ยาวๆอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ชื่อ Nitecore นะครับ Smart PD D ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ในกล่องจะมี อันนี้เป็นสายคล้องมือกับ spare O-ring ให้มา สอง นะครับ เป็นสีขาวขุ่น มี Allen key นะครับ เป็นตัวไข แล้วก็จะมีสกรูเล็กๆนะครับ ในกล่องให้มานี่นะครับ เป็น Allen อย่างนี้ เอาไว้ไขกับตัวคลิปตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้สำรองนะครับ remove ออก แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวคู่มือ ในนี้ไม่มีซองอะไรมาให้แล้วนะครับ มีแค่นี้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ ถึงเป็นไฟฉายที่ตกรุ่นแล้วก็ตาม คู่มือยังเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นแบบเล่มอย่างนี้อยู่เลยนะครับ โอเคนะ ตัวไฟฉายนะครับก็มาลักษณะ เป็นไฟฉายที่มีความยาวนะครับ คล้ายกับตัวก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปเป็น Jet Beam นะครับ ตัวนี้เป็น Nitecore จริงๆก็คือน่าจะเป็นค่ายเดียวกันซะด้วยซ้ำในสมัยก่อนก่อนที่จะแยกตัวออกมานะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็เป็น Double A two cell นะครับ Double A สองก้อนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันของดีไซน์ body นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องการใช้งานแล้วก็แบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ Anodize ตัวนี้ก็ผลิตเป็นสีออกเทาๆเขียวๆนะครับ เทาเข้มๆหน่อย ตัวนี้จะมีความยาวของตัว body ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้ใช้แบตเตอรี่ Double A สองเซลล์นะครับสองก้อน มีระดับการป้องกันนะครับเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ ก็สูงสุดแล้ว แล้วก็จะมีระบบ Safety Lock ก็คือคลายฝาเพื่อ disconnect ได้นะครับ แสงสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบ Torch Lumen นะครับ runtime นานที่สุดที่ระดับต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ด้วยการใช้แบตเตอรี่ Double A Alkaline นะครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม rechargeable ไม่ได้นะครับ แบบที่เป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ไม่ได้นะ ใช้แรงดัน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์คูณ สอง นะครับ สรุปก็คือแรงดันน่าจะไม่เกิน สาม โวลต์นะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ระดับ low หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนที่ระดับ high สุดนะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรละเอียดอะไรบ้างนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมอย่างที่ผมบอกนะครับ มีหัว bezel เป็น stainless steel ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ เวลาตกกระแทก แล้วก็มีกระจกนะครับ เป็นแก้ว temper glass ตัวนี้ไม่ได้เคลือบ anti reflect coat ไว้ แล้วก็มี แอล อี ดี นะครับ เป็น Cree เจ็ดสิบเก้าสิบ นะครับ เจ็ดสิบเก้าสิบ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ อี คิว ไฟว์ นะครับ มี Orange Peel Reflector ช่วยในเรื่องของการกระจายแสง แล้วก็ตัวกระจกขุ่นๆ เพราะมันเก่าเก็บนะครับ มันนานแล้ว น่าจะแกะออกมาทำความสะอาดได้ด้วยมั้ง แต่ผมอาจจะค่อยแกะนะครับ ส่วนข้างหัวไฟฉายจะมีชื่อยี่ห้อ Nitecore เนี่ยมันเป็นโลฟอนต์แบบโลโก้แบบเก่าเลยนะครับ nitecore dot com Smart พี ดี ดี ทเวนตี้ นะครับ เป็นชื่อรุ่น แล้วก็จะมีร่องระบายความร้อนนะครับ อยู่บริเวณคอไฟฉาย ลงมาจนถึงตัวด้ามนะครับ ตรงนี้จะเป็นราคาเก่านะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ แพงมากเลยนะครับ เป็นราคาที่ติดตั้งเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ผมซื้อมาราคาหลักร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ไม่กี่ร้อยนะ สองสามร้อยนะครับ รวมๆกันก็ไม่กี่ตังค์นะครับ เพราะมันเลิกผลิตมัน discontinue ไปแล้วนะครับ ตัว body นะครับใช้วิธี knurling เป็น diamond ซึ่งก็จะเป็นลักษณะผิวสากๆกว่า Nitecore ปัจจุบันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทำออกมาแค่บริเวณตรงกึ่งกลางของตัวท่อ body เท่านั้น เวลาจับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็ส่วนของท่อด้านหลังก็จะเป็นเกลี้ยงๆ มีการเซาะร่องลดขนาดความกว้างลง ลดน้ำหนักความหนานะครับ ไม่จำเป็นก็ลดน้ำหนักอลูมิเนียมออกไปนะครับ ผิวของการทำ anodize จะค่อนข้างเขียวนะครับ ออกเทาๆเขียวๆหน่อย ไม่ได้เขียวเทาแบบเหมือนอีกรุ่นหนึ่งที่รีวิวไปตะกี้นะครับ อันนั้นก็จะเขียวกว่านี้นะครับ อ่า ไม่ใช่เขียวกว่านี้เทากว่านี้นะครับ ต่างกันนะครับ Jet Beam นะครับ Nitecore นะครับ Nitecore สี Military เขียวๆมากกว่านะครับ ตัวคลิปนะครับทำด้วย stainless steel เป็นลักษณะคือยึดติดกันกับตัวท้ายไฟฉายนะครับ ด้วยสกรู Allen หรือว่าหกเหลี่ยมนะครับ สามารถจะขันออกได้ถ้าไม่ใช้งาน แล้วก็ตัวคลิปเองก็เป็นตัวคลิปที่มีความยาวและมี tension ประมาณหนึ่งเลยนะครับ สวิตช์ท้ายนะครับ ออกแบบมาเป็นลักษณะสวิตช์สแตนเลสนะครับ เรียบกับตัวขอบ แล้วก็จะมีรูสำหรับใส่สายคล้องมือเป็นรูกลมๆสองรู ใส่ switch ring หรือว่าห่วงนะครับสำหรับพวงกุญแจได้ แล้วก็วาง tail stand ได้ Anti rolling ใช้คลิปนะครับในการเบรกไม่ให้มันหมุนนะครับ ท้ายหมุนไม่มีฝานะครับ ส่วนด้านบนเราเปลี่ยนแบตเตอรี่จากหัวนะครับ เราลองขันตัวหัวกับตัว body แยกจากกันจะเห็นว่ามี O-ring ติดตั้งมาแล้วเป็นเกลียวปกตินะครับ แล้วก็จะมีด้านในเป็น contact นะครับ ไม่มีสปริงโหลด ท่อเป็นท่อ double wall นะ ท่อสองชั้น ก็ลองสังเกตดูจะเป็นท่อเหมือนจะเป็นท่ออลูมิเนียมหรือสแตนเลสนะครับอยู่ข้างใน เวลาเราลองกดสวิตช์เนี่ยจะเห็นว่ามัน ตัวสวิตช์ก็จะยุบตัวลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกลไกที่ทำให้ตัวไฟฉายมา bump กับท่อ แล้วท่อนี้ก็มา contact กับ ตัวขอบทองเหลืองข้างในนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ rechargeable nickel metal hydride ขนาด แอล อาร์ ศูนย์หก นะครับ แอล อาร์ ศูนย์สอง ซึ่งก็เป็น ขนาดที่ใช้กับ เอ เอ นะ สอง เอ หมุนกลับเข้าไปนะครับ การ setup ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รุ่นนี้ก็คือใช้งานคือ กดคลิกสุดติดนะครับ จริงๆ สวิตช์เป็น forward click ซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันมันเท่มากนะครับ เทคโนโลยีสมัยก่อนแล้วทำได้ขนาดนี้นะครับ คลิกติด นะครับ ติดค้างนะครับ คลิกอีกทีดับนะครับ หรือว่าจะเป็นการกดโฮค้างก็ได้ ไฟก็จะติดอยู่ตลอดนะครับ ทันทีที่เราปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟจะดับทันทีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู อ่าไม่ดับนะครับ ก็จะเป็นการ short click นะครับ แต่ว่าคือไฟมันจะติดตั้งแต่จังหวะที่เรา แตะสวิตช์ลงไปแล้วตึกก็ติดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นแบบ reverse click ที่คลิกแล้วปล่อย แล้วก็ tap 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 เปลี่ยนระดับความสว่างนะครับ ส่วนการปรับระดับความสว่างหลังจากที่เราคลิก แล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะปรับความสว่าง ก็เพียงแต่กดสวิตช์ค้างไว้นะครับ อีกทีหนึ่ง แสงก็จะหรี่ลงถึงระดับที่ต่ำ มากๆนะครับ ต่ำมากๆแบบนี้ มันก็จะหยุดนะครับ tap อีกทีก็ดับ tap อีกทีก็ติดที่ Memory นะครับ เราเปิดไฟมาแล้ว เราต้องการจะปรับอีกก็เพียงแต่ tap สวิตช์นะครับ ค้างไว้ ไฟจะค่อยๆเพิ่มความสว่างขึ้นจนถึงสูงสุดแล้วมันก็จะ blink นะครับ หนึ่งที โดยแสงจะมีความสว่างอยู่ที่ นะครับ ตรงกลางเยอะนะครับ เป็นแสงอมเหลืองๆหน่อยนะครับ ลองดู เดี๋ยวผมจะลองหรี่สวิตช์ดูนะครับ นี่ไฟเปิดค้างอยู่นะครับ ลองหรี่สวิตช์ด้วยการ tap สวิตช์ค้างนะครับ ก็จะเป็น smooth dimmer นะครับ smooth dimmer เบามากนะครับ ก็จะระดับนี้ ก็ tap อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเพิ่มความสว่างสูงสุดนะครับขึ้นมา แล้วมันก็จะหยุดที่ฟลอร์ด้านบนนะครับที่ ceiling นี่ก็เป็นระดับความสว่างที่เลือกได้ของไฟฉายตัวนี้นะครับ ซึ่งระดับความสว่างสูงสุดในคู่มือเองก็บอกไว้นะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ runtime ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับ ส่วนระดับต่ำสุดเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่า runtime ต่ำสุดเนี่ยน่าจะนานหลายวันอยู่นะ เพราะว่ามันเบามากนะครับ นี่ก็เป็น แล้วก็จะมีวิธีกดนะครับ direct direct access to max minimum or maximum brightness นะครับเขาบอกว่า เมื่อไฟฉายนะครับเปิดอยู่กด double click นะครับที่สวิตช์ท้ายเข้าโหมด minimum brightness นะครับ ไฟเปิดอยู่นะ นะครับ จะไปเบาสุดนะครับ เมื่อไฟฉายเปิดอยู่กด double click เอ่อ when the light is on นะ maximum นะ quick double click the tail cap and hold the second click นะครับ คลิกคลิก อ่าเอาใหม่ อ่านะครับ นี่ก็เป็นการเข้าอีกครั้งนะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ไฟเปิดอยู่ระดับอะไรก็ไม่รู้ถ้าเราอยากจะเข้าต่ำนะ ก็กด tap tap มันก็จะต่ำเลยนะครับ ถ้าไฟเปิดอยู่แล้วจะเข้าแรงสุดก็คือ tap แล้วครั้งที่ สอง กดค้างนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการลัดเข้านะครับ เมนูแสงของเขานะครับ ส่วนโหมด strobe เนี่ย น่าจะไม่มีนะครับ momentary on and safety lockout นะครับ เขาบอกว่าคลายหัวนิดนึงนะครับ อ่า มันจะเข้า momentary on mode คือไม่สามารถที่จะกดค้างอย่างนี้ได้แล้วนะครับ เปิดค้างไม่ได้ คลายนิดนึงแล้วกัน อ่าลองดู ไม่ได้อีก อ่า นะครับ momentary on ได้นะครับ ด้วยการคลายหัวมานิดนึงนะครับ จาก gap มันจะมี gap อยู่เห็นไหม คลายมาประมาณนึงประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะ นะครับ แล้วไฟก็จะเป็น momentary on เท่านั้นนะครับ เมื่อเรากดตัวสวิตช์ท้ายลงไป มันจะยุบตัวลงไปแล้วท่อจะไปชนนะครับ bump ทำให้มันเกิดโหมด momentary เท่านั้นนะครับ ไม่มีโหมดที่แรงเบานะครับ ปรับโหมดไม่ได้แล้วนะครับ คือจะเปิดชั่วคราวได้อย่างเดียวนะครับ ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับ เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธี setup สมัยโบราณเป็นแนวคิดนะครับ เป็นดีไซน์ของเขานะครับ Nitecore Smart PD นะครับ ดี ยี่สิบ นะครับ Double A Double Cell นะครับ Double A two Cells นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ตกรุ่นแล้วแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ HEBI RAIDEN out.